หนึ่งในสุดยอดนักร้องลูกทุ่งที่มีลูกคอเสด็จเป็นเอกลักษณ์ และผู้ที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงในค่ำคืนนี้ แม็ก V6
เฮ้ย ไอ้แม็ก
ว่าไงเพื่อน
เป็นไงโอ้เฮ้ยตัวจริงหล่อมากเลยอ่ะ
บ้าเหรอตัว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวันนี้มีคนมาดูด้วย
อ๋อเอ้ยแม็กเดี๋ยวถามก่อนเว้ยเคยขึ้นเครื่องบินหรือเปล่า
เพิ่งเคยขึ้นผิดหวังมาก
ทำไมอ่ะ
ไปขอเขานั่งเบาะหน้าเขาไม่ให้นั่งอ่ะโห
เครื่องบินมันมีหลายที่
จริงเหรอ
เออขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อ๋อ
สดๆเลยสดๆ
ตื่นเต้นไหมเจออะไรบ้างไหม
ไม่เจออะไรเลยหลับ
อ่ะแล้วกูจะเล่นไงต่อ ต้องเจอบ้างเอ
เอาเจอ
อ
แอร์เจอแอร์
อสาว
เนี่ยลงตรงเนี้ยเลยเนี่ยเป็นหวัดเลยลงมาโห
เออ ไม่หมายถึงไม่ได้เจอแอร์โฮสเตสอะไรไม่ได้เจอ
อ๋อไม่มีไม่มี
อ๋อไม่เจ้าชู้
ไม่มีไม่มี
ดีแล้วดีแล้วเพื่อนเอางี้แล้วกันเว้ยแต่ขึ้นเครื่องบินดิเขาบอกว่าหูมันจะอื้อนะ
ไม่อื้อมีสองหูเหมือนเดิม มีเท่าเดิมไม่อื้อเลย เอาอื้อก็ได้อื้อก็ได้โอ้อื้อมากจริงๆ
เออ กูจะได้เล่นต่อไง
โอ้ยอื้ออื้อโหอื้อมาก
ป่าเทพช่วยด้วย หูอื้อใช่ไหม
หูอื้อมาก
เออหูอื้อรู้ไหมทำไงถึงหาย
ไม่รู้
เต้นคันหู
จริงไหม
จริง
จะเต้นให้ดูเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองให้ดู คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ลองดูแล้วมันหายจริงเพราะฟิลมันคือลมมันจะออกหูเลยเออลองดู
จริงไหม จะดีเหรอ
เอ้ยโอ้โห เมื่อกี้พูดว่านะ
จะดีเหรอ
ชุดมึงก็แหม ชุดหน้าเต้นมาก
เขาจัดให้เขาจัดให้
อ๋อเขาจัดให้ แต่แม็กทำได้อยู่แล้วเพื่อน
ทำได้ทำได้
เอออ่ะ เริ่ม
โอ้ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในละคันหูทีไรคนเอาละเนาะ
โอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอด
เนี่ย ถ้าวีคนี้ออกนะโทษคุณนะ
ไม่ต้องกลัวผมโหวตให้ตลอดแม่ผมชอบคุณมากนี่
จริงๆจริงไหม
แม่ผมโหวตอยู่
วีอะไร นั่นไงโอ้
ต่อ แซวเล่น
อ๋อ
V6
ใช่ใช่
เออดีนะป้ายเออดี
ขอบคุณมากนะ
ป้ายเขียวแป๊ดเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าเว้ยแม็กเดี๋ยวเราพาแม็กเนี่ยไปซิ่งดีกว่า
จัดให้
พวงมาลัยมันอะไรวะเนี่ย ไปพร้อมนะ
พร้อม
ไป
เขาดีๆนะ
คิวไปก็มาเลยดิ ไป
เขามีอยู่ เดี๋ยวใจเย็นโอ้ ไม่ไหวจริงขับงี้
ไม่ไหวเลยเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวตายตาย
อ๋ออย่างนี้ตายแน่
ไม่ไหว ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ละตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังมันชอบขับรถ เหยียบหมดละไม่บรรยะบรรยัง รถความตั้งหลายตลบ เกือบเป็นศพมาแล้วหลายครั้ง ดีบุญไอ้หวังยังช่วยไม่งั้นก็มวยมรณังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ละตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังอารมณ์มันร้อน คลั่งค่อนเหมือนคนคลุมคลั่ง เหยียบรถ สวีสวาด หักปาดหน้ารถโกดัง ดีบุญไอ้หวังอย่างดีไม่งั้นก็สีเป็นพี่ต้องฟัง ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ละตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังมันชอบคุยโม คุยโวละอวดตัวเก่งจัง แทงไฮโลละก็เป็นลูกเดียวเต็งเอียวยังไม่ต้องฟัง ไฮโลออกมาหากินเรียบไอ้หวังนางเงียบหมดตัง ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่และตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังต้องมาเป็นทุกข์ ผุดลุก ผุดหน้า แทงให้โลกหมดรถหมดนา ภาวะเสียจนบ้าคลั่ง ดีบุญไอ้หวังอย่างดีไม่งั้นก็สี มรณัง ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่แล้วตายแน่ ไอ้หวัง
ไอ้หวังตายแน่จากแม็กวี